อินเตอร์สนใจดึงเซิร์กซีหวนคืนเซเรียอา ดิวยืมตัวพ่วงซื้อขาดกำลังถูกวางแผน มีรายงานจากคอริเอเดโลสปอร์ตระบุว่า อินเตอร์ มิลานกำลังพิจารณายืมตัวโจชัว เซิร์กซีกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาโชว์ฝีเท้าในเวทีกัลโช่เซเรียอาอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รายงานระบุว่าเปียโร ออสลิโอ ผู้อำนวยการของงูใหญ่ มีแผนจะเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูไนเต็ดเพื่อขอเซ็นสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในฤดูกาลถัดไป ในส่วนของค่าเหนื่อยของเซิร์กซีนั้นอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ล้านยูโรต่อปีบวกโบนัสเพิ่มเติม ซึ่งเป็นตัวเลขที่อินเตอร์มองว่ายอมรับได้ สำหรับแฟนบอลที่อาจไม่คุ้นชื่อมากนัก โจชัว เซิร์กซีเคยเล่นในอิตาลีกับปาม่าแบบยืมตัวมาแล้ว และมีชื่อเสียงจากช่วงที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก่อนย้ายมาแมนยู ดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม เซิร์กซีอาจได้โอกาสแจ้งเกิดอีกครั้งในแดนมักกะโรนี แล้วแฟนแมนยูคิดว่าไง ควรปล่อยยืมหรือเก็บไว้ใช้งาน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ